สวัสดีครับตอนนี้เรา มา เส้นถนน ประโคนชัยนะครับมาตามหาแม่ค้าข้าวหลามชื่อน้องเฟิร์สนะครับ พอดี ขับรถเลยเมื่อกี้นี้ น้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส เส้นนี้มาจากอุบลนะครับ มุ่งหน้าไปกทม ถนนข้าวหลาม
ตามมาจากช่องแปด
ขออนุญาตถ่ายนะ โอเค อันนี้น้องน้องเฟิร์สนะครับ
น่ารักเหรอ
เฮ้ยมึงใจเย็นหน่อยหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเทคจะเหมาข้าวหลาม
ซิซิกมาคนละ
เอ่ออันนี้ขายยังไงครับ
มัดละร้อยค่ะ
มัดละร้อย มัดละร้อยแล้วก็มีอันใหญ่ยังไงขายยังไง
มีสี่ห้าหกกระบอก
อ๋อเอาเทคเอาก่อนเลยเดี๋ยวพี่เอาทีหลัง วันนี้ได้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
ปิดเทอมแล้วค่ะ
อ๋อ เฮ้ยทำไมแถวบ้านเรายังไม่ปิดเหรอ
เอาไงมั่ง
ปิดเทอมแล้ว
อันนี้พี่เกต
ขายข้าวหลามอย่างเดียวไม่ได้ไปไหน
ก็มีเที่ยวบ้าง
โยนะ เอา
เอาเลยเอาเลย
ฝากกันน้ำด้วยมึง
ฝากเลยฝากเลยฝากใครก็ฝากเลย
เดี๋ยวดิ
ตัวจริงกับ ใน YouTube ตัวจริงน่ารักกว่า มีมีคนนั้นอ่ะที่หน้าตาคล้ายๆกันอ่ะ
แพรวา
เออแพรวาโอ้โหหน้าตาคล้ายกันมากเลย
แล้วก็เอาอันนี้
เอาเอาแค่นี้นะ ไม่เอาอีกเหรอ
เอามัน
กลับรถเป็นสิบกิโลมึงมาซื้ออันเดียวเลย
เออไปกลับ กลับรถโน่นแล้วกลับรถนี่อีกอะ เปิดเปิดเทอมตอนไหนเนี่ย จำได้เปล่า
กี่บาท
สองร้อยค่ะ สภามั้ง
พฤษภาเลยเหรอ
ฮะ
ค่ะ
ขายขายดีปะ
ก็ไม่ได้ไข่ดีไข่ข้าวหลามครับ <laughs> โดนไปหนึ่งดอก เออเจ๊เจ๊เจ๊เหลือแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
เหลือแค่นี้ใช่ไหม เอาให้หมด
พี่น็อตเมาเลยนี่พี่น็อตเมาเลย
ก็ ก็เดี๋ยวไปฝากที่บ้านคนทางนู้นเยอะเออ
ไม่เอา
เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ร้อย ใช่ป่ะโอเคเอา นี่แหละของฝากไม่มีไม่มีอะไรฝากเลยนะครับได้ข้าวหลามน้องเฟิร์สครับร้านอยู่ตรงเส้นประโคนชัยมาจากอุบลนะครับ
ไหนลองดูตัง
เดี๋ยวเอฟ นี่ครับ เสียเอฟเหมาครับเสียเอฟเหมา
มึงขายคู่กับน้องเลยดิ
เออเออเอาเอาเอาไอ้มอบมอบมอบมานี้ให้
เหมา
มอบมอบให้มอบให้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกว่ากูเหมา
เอาเหมาเหมาเสียเอฟเหมาครับนี่
โอ้โหกูเมา
อ่ามอบมอบมอบรับมอบให้เฮ้ยจะจับมือน้องดิไอ้นี่เฮ้ยอ่าโอเคเอาถ่ายถ่ายด้วย
ขายดิ เอามึงไม่ถ่ายปะ
โอเค มันมีอะไรจะถามน้องถามเลย
เฟสเฟสเฟสเพื่อนเต็มยัง
โอ้โหเขาไม่รับมึงแล้ว
เกือบแล้วค่ะเกือบแล้ว
อ่าเดี๋ยว add ไปให้หน่อย
เฮ้ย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 
อยากอยากเป็นเพื่อนเป็นพี่
เต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเขาเขาเขายังว่างว่าง
อันนี้เสียเอฟโคเฟสนะครับผมไม่รู้เรื่องนะครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยทำไมมึงได้คนเดียวเหรอ
เอาเขาบอกเพื่อนเต็มเหลือคนสุดท้าย
ไม่ใช่ น้องชื่ออะไรครับ
ทำไมเจอแต่
เดี๋ยวโปรโมทให้
อุ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ย <laughs> เอา เป็นเพื่อนกันป่ะ
ค่ะ
อ่า
ตามไปแล้วนะ
ค่ะ
ติดตามมาไม่ได้ไม่ได้ให้ให้รับเป็นเพื่อนให้ติดตามเฉยๆ
เออ
โอเค เราจะเดินทางกลับกรุงเทพไม่มีของฝากก็เลยมาเอาของฝากที่นี่ครับ โอเคขอบคุณครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ของง่ายยังถือเอาเองนะ
เนี่ยนะครับร้านน้องเฟิร์สครับ ร้านน้องเฟิร์ส โอเคครับเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับขอบคุณครับได้ของฝากแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรฝาก แถวบ้านมันแห้งแล้งมากเลยครับไม่ไม่มีของขายไม่มี ไม่มีอะไรจะกินเลยช่วงนี้ โอเคขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยครับเหนื่อยร้อนอากาศโคตรร้อนเลย